สวัสดีครับ พบกับจูนสตรีทฟู้ดนะครับ วันนี้พาไปกินเที่ยวและเฟี้ยวไหนโปรดรับชมครับ ไป
แพ้ความจริง เหมือนคนไร้ค่า
บอกเอา เอาอาทิตย์สุดท้ายวันทองเนี่ย และร้านสุดท้ายของหาดนะครับ ร้านนี้นะครับ สมควรที่จะมาอย่างรุนแรงนะครับ แม่ค้าก็สวยนะครับ อาหารอร่อยนะครับ เชิญมานะครับ ยามเย็นนะครับ เชิญนะครับ เปิดบริการตั้งแต่เก้าโมงถึงสองทุ่มนะครับ